ผมได้แล้วค่ะแต่คนข้างหลังไม่ได้เลย คนข้างหลังไม่ได้เลย คนข้างหลังไม่ได้เลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยว
อุ้ย
อาหารกลางวันเป็นไงบ้างคะเต้
แซ่บมากและปริมาณเยอะ
โอ้
แล้วเพื่อนนะครับเพื่อน
อ้าว
รออยู่
เพื่อนหน่อย
สงสารบรรดาเด็กตาดำๆ
อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะพี่เต พี่เต
โอ้โห
กินถือไทยเนี่ย
ก็มีนักเรียนบอกว่าของมาวันนี้เพราะว่า
กินข้าวต้มมัดสอง
ได้
ปลาทอดน้ำปลา
แล้วก็อีกต่างๆนานาที่กินหมดไปแล้ว
เราอยู่ในการ์ตูนเหรอ แมงมุม อะ
แมงมุม
เรียกก็ไม่ได้ยิน
กฎข้อที่เท่าไหร่นะที่ห้ามเมิน กฎข้อที่เท่าไหร่
วันนี้จะทาลิปให้น้องเต้นะคะ location ของเราวันนี้นะคะ คุณเบล เป็นตึกร้างนะคะ โบเบ
ต่างระดับระหว่าง ต่างระดับระหว่าง
ไม่ได้เลย ไม่ทำไมวะ งานอะไร
รักที่แสนน่ารักรักฉันนั้นคือเธอ
นี่อยู่กับจอร์จแบบ
เจ้าร้องไม่ได้เหรอ
จอร์จร้องไม่ได้
เฮ้ยจะเต้น จบกองแล้วจ้าเอ้ยไม่ใช่ดิเลิกกอง
ตั้งแต่6:30
โอ้ยหกเออคุณมา6:30นี่หว่า
ผมฟูเลยเนี่ย
นึกออกใช่ไหมใช้ได้อะไรดีกว่า นึกออกใช่ไหมใช้ได้อะไรดีกว่า
แต่ให้ได้เพียงเท่านี้ ไป
ไปไหน
กลับบ้าน
มันดึกแล้ว
ใจหากไม่จะแค้นแค่ใจกรีดเลือดกรีดเนื้อก็จะให้ไปเธอพอใจฉันให้ได้เพียงเท่านี้ไป
ไปไหน
จันทร์ที่ดูสดใสนั้นเป็นเพียงใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาใจ